เราเปิดกุญแจปุ๊บตอนนี้มันจะเริ่มขึ้นนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับมันจะมีฟังก์ชันให้เราเลือก3ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชันวินิจฉัยอาการเครื่องยนต์ฟังก์ชันทดสอบการทำงานของอุปกรณ์แล้วก็ข้อมูลระบบ เราสนใจที่2ฟังก์ชันแรกนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง การวินิจฉัยเครื่องยนต์นะครับ เราจะทำการ เรียกเข้าไปดูนะครับเข้าไปที่ฟังก์ชัน วินิจฉัย อาการเครื่องยนต์นะครับกดเข้าไป นะครับจากนั้นเราก็จะเลือกไปที่ Honda แล้วก็กดโอเค นะครับรถคันนี้เป็น MSX นะตรงรุ่นเลยเราก็เลือกไปที่ MSX กดเข้าไป นะครับจากนั้นเราก็จะมี 01 02 03 นะครับ ก็จะมี 01 02 3 เราก็จะไปดูที่รหัสความผิดปกติ นะครับวันนี้เราจะเรียน2กับ3ก่อนนะครับบทเรียนนี้ไปดูที่2ครับ ผิดปกติ ครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือตัวตรวจจับ ECT มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง เห็นไหมครับ ตัวตรวจจับ ECT มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง สิ่งแรกที่ทุกคนมาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์อยากให้เข้าใจก่อนคือเราไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่ Doctor โชว์ขึ้นมาตรงนี้เป็นปัญหาในอดีตหรือปัจจุบัน นะครับ แต่เราจะสามารถรู้ทันทีว่ามันเป็นปัญหาอดีตหรือปัจจุบันได้ก็ต่อเมื่อเรามาดูที่ หลอดไฟ FI ครับ ตอนนี้หลอดไฟ FI กระพริบอยู่คือ1ดูนะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ตัวเลขตรงนี้คือรหัส7นะหมายถึงว่าการกระพริบเนี่ยเป็นรหัส7และที่ตัว Doctor ก็เป็น7มาใกล้ๆได้เลยนะครับ นั่นคือเป็นตัวที่เมื่อเทียบกันแล้วทำให้เรารู้ว่ารหัสที่โชว์บนตัว Doctor เนี่ย เป็นรหัส ตรงกันนั่นหมายความว่ารหัสตรงนี้คือรหัสปัญหาปัจจุบันครับ เนี่ยหลายคนโทรมาถามเยอะเลย อาจารย์ครับมันขึ้นที่ตัว Doctor แล้วผมลบไม่หาย ก็ต้องกลับไปดูตรงนี้ครับว่าถ้ามันกระพริบตรงนี้ด้วยแล้วตัวเลขตรงยังไงก็ลบไม่หายครับ บางคนถามว่าอาจารย์ครับไอ้ขีด2ขีด1นี่คืออะไรไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ เพราะถึงเวลาคุณต้องไปตรวจเช็คอยู่ดีไม่สายก็เซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์ทำงานหรือไม่ก็กล่อง มันจะ2จะ1อะไรก็ช่างมันนะยังไงก็ต้องไปวัด นะครับ โอเคนะครับทีนี้เรารู้7แล้ว ทีนี้ผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่า Doctor เนี่ย หรืออุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่สามารถลบปัญหาปัจจุบันได้หรอกครับพิสูจน์ดูนะครับเรากด back ไป ก็ไปที่ reset รหัสผิดปกติ ทีนี้ที่เราเรียนมาระบบ manual คือมันจะมีการลบแล้วก็ reset ถูกไหมครับมันคนละขั้นตอนกันแต่สำหรับ Doctor ตัวนี้เขาทำออกมาคือให้ทำงานไปด้วยกันเลย นะเราก็คือทำการ reset ได้เลยนะครับทีนี้เราต้องมาดูว่าจะ reset ได้หรือไม่ reset ได้อยู่ที่ตรงไหนครับอยู่ตรงที่ว่า มัน เป็นไงครับ เป็นปัญหาปัจจุบันและอดีตอันนี้ชัดเจนนะครับเป็นปัญหาปัจจุบันเรามาดูครับว่าเรา reset ได้จริงไหมเราดูนะครับกดเข้าไปที่ reset ไปใกล้ๆเลยเนาะชัดอยู่ไหมถ้าชัดอยู่ reset นะครับอันนี้3ผมกด reset เลยครับกดโอเค บอกว่าไม่กับใช่เราก็เลือกลงมาที่ใช่ นะครับกดโอเคปึ๊บ สังเกตนะครับมัน reset เห็นไหมครับ reset แล้วนะครับมันบอกให้กลับไปเมนูก่อนหน้าเรากดเข้าไปปุ๊บ เราไปเรียกดูครับปัญหา รหัสความผิดปกติ ขึ้นเหมือนเดิม ก็นั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นรหัสปัญหาปัจจุบันยังไงก็ลบไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นปัญหา ในอดีตล่ะ ดูนะครับผมปิดกุญแจ นะครับและผมแก้ปัญหานะครับโดยการเสียบขั้วต่อเข้าไป และผมทำการเปิดกุญแจ นะครับ นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ การวินิจฉัยเครื่องยนต์นะครับกดโอเค แล้วเลือกไปที่ Honda กดโอเค แล้วไปที่ MSX กดโอเคนะครับ แล้วไปที่รหัสความผิดปกตินะครับ ขึ้นหรือไม่ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ขึ้นนะครับแล้วที่ตัว หน้าปัดไม่ขึ้น ก็แสดงว่า ไม่มี เห็นไหมครับ ไม่มี ดังนั้น บางครั้งเจ้าตัว Doctor เนี่ย มันก็ขึ้น เป็นรหัส7นี่บางครั้งนะครับมันขึ้นเราก็จะสามารถสั่ง ลบได้ แต่ถ้าบางครั้ง มันไม่ขึ้น มันขึ้น นะครับแต่ตรงนี้ไม่ขึ้นเราสามารถลบได้ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นทั้งคู่ก็คือตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับที่ตัว Doctor ไม่ขึ้นเหมือนเนี้ยครับไม่ขึ้น แล้วที่ตัวหน้าปัดไม่ขึ้น คำถามคือว่าจริงๆมีปัญหาในอดีตไหม มีใช่ไหมเพราะเราทำอยู่มันมีถ้าเราเรียกดูด้วยเมนวลก็ต้องมีแต่ Doctor บางครั้งก็ตรวจไม่เจออดีต หรือบางครั้งก็ตรวจเจอในอดีต แต่จะตรวจเจอหรือไม่ตรวจเจอก็ช่างนะครับเราสามารถออกไปแล้วเลือกได้เลยครับ ว่าเราจะรีเซ็ตระบบ นะครับ ที่เรารีเซ็ตได้ที่เราลบได้รีเซ็ตได้เพราะว่าปัญหาปัจจุบันไม่ใช่ไม่มีไงแต่มันจะมีรหัสปัญหาในอดีตหรือไม่บางครั้ง Doctor ก็ตรวจไม่เจอ นะครับแต่จะตรวจเจอไม่เจอไม่สนใจเราสนใจว่าปัจจุบันมีไหมเมื่อปัจจุบันไม่มีเราก็ทำการรีเซ็ตได้เลยครับแต่ รถคันนี้เป็นรถ step 4ดังนั้นการที่จะไปรีเซ็ตนะครับจะต้องกลับไปดูก่อนว่า สถานะ เรื่องของแสดงผลพารามิเตอร์ข้อมูลเนี่ย ค่าที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้คือค่า LTF มีปัญหาไหมมีการชดเชยในระดับที่สูงไหม หรือระดับที่ต่ำไหมอย่างไรก่อนนะครับถึงจะทำการรีเซ็ตได้ แต่ในที่นี้ในบทเรียนนี้ผมคงไม่พูดถึงตรงนั้นก่อนเราถือว่าโอเคเราได้ดูสภาวะสถานะแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะขอไปที่รีเซ็ตเลยครับ ก็ทำการกดรีเซ็ต แล้วก็กดใช่แล้วก็กดรีเซ็ตเลยครับ ครับ ครับก็จะสมบูรณ์นะครับไปดูรหัสก็ไม่มีนะครับเพราะเดิมทีไม่มีอยู่แล้ว นะครับ งั้น ต้องเข้าใจก่อนว่าเจ้าตัว Doctor เนี่ยเราจะทำการรีเซ็ตหรือไม่รีเซ็ตเนี่ยได้หรือไม่ได้เนี่ย เจ้าตัว Doctor เนี่ย รีเซ็ตไม่ได้แน่นอนครับถ้าเป็นปัญหาปัจจุบันยังมีอยู่ รู้ได้ไงปัญหาปัจจุบันมีอยู่ก็ต้องดูที่หน้าปัด แล้วคำถามว่าการรีเซ็ตเนี่ย มันต้องลบไหม ไม่ต้องลบครับมันอยู่ในชุดเดียวกันในเซตเดียวกัน ของตัว Doctor นะครับ แล้วการที่ผม ใช้ Doctor ดู ผมจะเห็นปัญหาในอดีตไหม คำตอบบางครั้งก็เห็น อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้ไม่เห็น บางครั้งก็เห็น บางครั้งที่เห็นก็คืออะไรครับโอ้มันขึ้นเพียบเลยครับแต่ที่หน้าปัดไม่ขึ้นไอเนี้ยมันขึ้นอดีต แต่ถ้าโอ๊ย เมื่อกี้เห็นอยู่เลยผมดึงปลั๊กออก แล้วมีปัญหาปัจจุบันอยู่ แล้วผมยังไม่ได้ลบเลย ปัญหาในอดีตก็ต้องมีสิครับอาจารย์ แต่ทำไม Doctor ไม่ขึ้น ก็เพราะว่า Doctor บางครั้งก็ไม่ขึ้นปัญหาในอดีต บางครั้งนะครับ งั้นเวลาเราจะใช้ Doctor ในการยืนยันเราต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นแบบไหน ถ้าในกรณีรถที่เข้ามาในร้านเนาะ แล้วลูกค้าบอกว่าเมื่อกี้มันกระพริบ แต่ว่าตอนนี้ไม่กระพริบแล้ว เราอาจจะใช้ Doctor เรียกดูครับมันอาจจะเห็นขึ้นหรือไม่ขึ้น ถ้าเราเห็นว่ามันขึ้นก็แสดงว่าใช่แล้ว เมื่อกี้มันก่อนหน้านี้มาหาเราเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามันไม่ขึ้น บางครั้งมันก็จะไปยืนยันว่า Doctor ตรวจแล้วว่าไม่มีอดีตก็ไม่ใช่ ก็ต้องกลับไปใช้วิธีการเรียกด้วย manual อยู่ดี นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อก่อนมาหาเราเนี่ยมันมีปัญหารหัสอะไร เพื่อจะได้นำไปสู่การแก้ไขต่อไปอันนี้อาจารย์ก็พยายามยกตัวอย่างความแตกต่างระหว่าง การใช้บริการแบบ manual กับ Doctor นั่นเอง นะครับในฟังก์ชันของการลบปัญหาและการรีเซ็ตระบบนั่นเอง ครับก็คงมีเท่านี้นะครับส่วนเรื่องของการที่จะไปรีเซ็ตแล้วต้องดูค่า LTF อะไรเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องต่อไปในเรื่องของการอ่านค่าพารามิเตอร์ข้อมูลครับผมขอบคุณครับ